คนลาวยอมจำนนน้ำตานองหน้า อุตส่าห์ดีใจคิดว่าได้เปิดสนามบินใหม่ระหว่าง ทางเหนือและทางใต้สนามบิน ลาวกับลาวแต่สุดท้ายต้องผิดหวังค่ะ เพราะว่าล่าสุดการบินลาวใต้ไม่สามารถที่จะใช้บริการไปที่สนามบินบ่อแก้วที่เปิดใหม่ได้ค่ะทุกคนนะคะ มีการแจ้งการออกมาว่า งดใช้บริการชั่วคราวระหว่างสนามบินเวียงจันทน์บ่อแก้วเวียงจันทน์ออกไปก่อนนะทุกคนอย่างไม่มีกำหนดการทุกคนทุกท่านค่ะ และคนลาวหลายๆคนนะคะก็เกิดความสงสัยว่าเป็นเพราะอหย่างนะคะทุกคนเอาสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้ะ ทุกท่านค่ะบอกเลยนะคะว่า ประเด็นนี้หรือว่ากระแสนี้กำลังมาแรงค่ะทุกคนที่คนลาวหลายๆคนสงสัยนะคะว่าเป็นอีหยังทำไมถึง เราไม่สามารถที่จะ ขับ ไปจอดณตรงนั้นได้นะทุกคนทั้งที่สายการบินก็เป็นของคนลาว แล้วที่สำคัญคือ บ่อแก้วก็เป็น แขวงของคนลาวนะทุกคนแต่ทำไมลืมไปว่าที่บ่อแก้วนะคะ เราสัมปทานไป 99 ปีพูดง่ายๆคือ100 ปีเอาจริงๆนะทุกคน100 ปีอ่ะเกือบจะ100 ปีอ่ะ แล้วนาทีนี้นะทุกคนเจ้าใหญ่ที่สุดก็คือเจ้าเหวยค่ะที่เป็น ผู้จัดการสามเหลี่ยมทองคำทุกคนค่ะบอกได้เลยนะคะว่าบ่อแก้วเนี่ยมันก็ใกล้กับสามเหลี่ยมทองคำใช่ไหมคะแต่ที่น่าเสียใจแล้วก็น่าเจ็บใจมากคือ สนามบินลาวของเราเนี่ยการบินลาวของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปลงตรงนั้นได้และถ้าคนที่อยากไปเที่ยวบ่อแก้วแบบสะดวกสบายเนี่ยถามว่าไปได้ไหม ทุกคนคะค่าตั๋วเครื่องบิน 1,500 หยวนคิดเป็นเงินกีบก็เกือบ5 ล้านกีบอะเอาจริงๆ แค่เรานั่งเครื่องบินไปนะ5 ล้านกีบ แล้วคอมเมนต์คนลาวบอกว่า ถ้างั้นเราก็นั่งรถไฟฟ้าไปสิ ทุกคนค่ะน่าสนใจไหมล่ะนั่งรถไฟฟ้าไป ขี่รถไฟฟ้าไปดีกว่า รถไฟฟ้า บ่ผ่านบ่อแก้วนั่นเองนะคะทุกคนรถไฟฟ้าไม่ผ่านบ่อแก้วค่ะ แล้วคนนี้บอกว่า ตกลงว่าสนามบินบ่อแก้วเนี้ยเปิดให้บริการหรือยังนั่นทุกคนคนลาวไปคอมเมนต์ถามเยอะแยะนะเพราะว่าการบินลาวไม่สามารถที่จะ นำเครื่องบินลงไปจอดที่บ่อแก้วได้ แล้วคนลาวก็เลยถามว่าอ้าวสรุปว่าเปิดหรือไม่เปิดกันดี เป็นที่ถกเถียงกันนะคะ เขาก็บอกว่าเปิดใช้บริการ แต่ว่าสนามบินลาวของเรา เครื่องบินสนามบินลาวของเราไม่สามารถที่จะไปจอดตรงนั้นได้ เพราะว่า เราไม่ได้สร้าง คนจีนนะคะทุกคนนายทุนคนจีนมาสร้าง พูดง่ายๆคือเราสัมปทานให้เขาแล้วเขามาสร้าง ในพื้นที่ตรงนั้นอะคือเราสัมปทานให้เขาไปแล้ว 99 ปีใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มาสร้างสนามบินเพื่อที่เป็นทุนของเขา พูดง่ายๆคือเป็น ของเจ้าเหวยทุกคน คือคนเราไม่มีสิทธิ์ คนเราไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ค่าตั๋วค่าเงินค่าอะไรที่ได้จากการ บินเที่ยวนี้ คนลาวบ่มีสิทธิ์ใดนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าสัมปทานเครื่องในการสร้างสนามบินเนี่ยกี่ปี 50 ปีค่ะ 50 ปีนะคะ 50 ปี โอ้โห เราจะอยู่ถึงไหม50 ปีอะไม่ถึงแน่นอนทุกคนไม่ถึง แพรวาคิดว่านะ คงไม่ถึงนะ 80 กว่าปีอะคงไม่อยากอยู่ถึง 80 กว่าแล้ว มันคงจะช่วยตัวเองไม่ได้แล้วนี่คือพูดจากใจจริงนะทุกคนเนาะ50 ปี แต่ถ้าเหลือจากนั้น ถ้าหากว่า รัฐยังให้สัมปทานต่อ ก็เราก็ สัมปทานต่อไป แต่ถ้าไม่ให้สัมปทานเราก็คืน ให้มาเป็นของเรากว่าจะถึง 50 ปีทุกคนเราคิดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคพี่น้องนะคะ แล้วค่านะ การลงทุนสร้างเนี่ยก็คือ 225 ล้านลอนดาโอ้โห225 เหรียญสหรัฐอะทุกคน แล้วรับผู้คนได้เนี่ย600โอ้โห ก็แสดงว่าใหญ่อยู่นะ ใหญ่หรือน้อยมันไม่ได้สำคัญเลย มันสำคัญที่ว่าคนลาวเราแท้ๆ แล้วที่ประเทศลาวเราแท้ๆ แต่การบินลาวของเราไม่สามารถที่จะใช้ได้ คือคนที่อยู่ใต้อะ เพราะว่ามันเป็นการ บินลาวนะ เพราะว่าลาวเราไม่ได้ใช่คนสร้างไงคะ แล้วเขาเป็นคนสร้าง คือเราก็ไม่สามารถที่จะบินร่วมกันได้ระหว่างการบินสายการบินบ่อแก้วกับสายการบิน ใต้ ของลาวเราอ่ะ โอ้โห มันยังไงคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมเนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะอะไร เชื่อมต่อกับเขาได้ เห็นไหมคะ แล้วบางคนถามว่าถ้าอยากไปเราจะทำยังไงในระยะเวลาที่ไกล ค่าเครื่องบินก็ได้พูดไปแล้วทุกคน ค่าตั๋วเครื่องบินนะ 5 ล้านกีบ ราวๆเกือบ 5 ล้านกีบ โอ้โห แพงมากเลยนะ ประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่เหนือจดใต้นะ ถ้า เหนือสุดคือที่เชียงรายใช่ไหมคะ ที่เชียงรายสนามบินเชียงราย แพรวาก็เคยนั่งไปแล้วที่สนามบินเชียงรายทุกคน ค่าตั๋วเครื่องบินนะ ตอนนั้นจำได้นะว่า จองไว้ประมาณ 1,000 นี่แหละ นะ นั่งประมาณ2ชั่วโมงนะทุกคน2ชั่วโมงนิดๆอ่ะ เครื่องแบบว่า เลทหน่อยก็ประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ประมาณนั้นอ่ะ ยังไม่แพงขนาดนี้เลย อันนี้คือราวๆประมาณ5ล้านนะ โอ้5ล้านก็ หลายพันอยู่นะ เพราะว่า ก็ประมาณ 2,000นี่ก็1.3 ล้านแล้วเนาะ โห ทุกคนเกือบหมื่นเลยนะ ค่าเครื่องบินเนี่ย ไปบ่อแก้วนะ โอ้โห เป็นหมื่นเลย พี่น้องคะอะไรมันแพงจะขนาดนั้นนะ5ล้านอ่ะมันเกือบจะ6ล้าน เพราะว่าตอนเนี้ยคือ6ล้านมันก็ได้ประมาณ10,000ก็เท่ากับ6.5 ล้านเนาะ โอ้โห ประมาณ เกือบ 9,000อ่ะโห ไปเกาหลีนะ คนไทยไปเกาหลียังเครื่องบินหมื่นกว่าบาทเลยแบบดีอยู่นะ เห็นเจ้านายที่ไปเที่ยวเกาหลีอะทุกคน โอ้โห คือแพงมากเลย แล้วคนลาวเราก็ออกความคิดเห็นว่าถ้าอย่างนั้นเรานั่งรถไฟฟ้าสิรถไฟฟ้าก็ไม่ผ่านค่ะ และเป็นแบบนี้นะทุกคนก็คือเฮาเบิร์ดซิดค่ะ คนลาวที่จะอยากไปเที่ยวบ่อแก้วไปสามเหลี่ยมทองคำง่ายๆเนี่ยก็คือแบบหมดสิทธิ์ค่ะนะคะ ทุกคนเนาะหมดสิทธิ์ค่ะ ก็ไม่ได้ไปก็อดกันค่ะ เราก็อดดีใจ เราก็ไม่ต้องดีใจนะทุกคน ต่อให้จะสร้างสวยหรูมากมายก่ายกองยังไงก็ไม่ใช่ของเราค่ะ มันบ่แมนของคนลาวค่ะพี่น้องค่ะเอาเราต้องภูมิใจนะทีนี้ และบางคนถ้าสงสัยว่าเอ้า คนจีนไปลงทุนในลาวทำไมเขาต้องยึดเป็นของเขาล่ะ แล้วทำไมที่คนจีนไปลงทุนในไทยยังแบบว่า ต้องให้ไทยเป็นผู้จัดการทุกคนค่ะมันแตกต่างกันนะคะ การมาลงทุนมันแตกต่างกันหนึ่งคนจีนที่ไปลงทุนในลาวคือเราสัมปทานให้เขา แต่คนจีนที่มาลงทุนในไทยคือเข้ามาด้วย การที่เขามาลงทุนแบบจริงๆ ส่วนมากเขาก็จะเป็นเชื้อสายไทยจีนนะคะ หรือว่าคนจีนตั้งแต่สมัยโบราณที่เขามาอยู่ไทย แล้วก็มีเชื้อสายเป็นคนไทยนั่นแหละ ทุกคนเขาก็มาอยู่ไทยเขาก็ได้สัญชาติไทยอะไรต่างๆ นานานะคะ ทุกคนค่ะ เราอย่าเข้าใจผิดค่ะ อันนี้แยกกันเลย คนละเส้นทาง คนละระดับ เรียกว่าแตกต่างกันมาก แตกต่างกันอย่างระหว่างคนจีนที่มาอยู่ไทยและคนจีนที่ไปอยู่ลาวนะคะ เราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ อันนี้คือเรื่องจริงเลย อย่างที่รู้ๆ กันอยู่นะคะพี่น้องค่ะ เรายอมรับอะ เอาจริงๆ เลย แล้วเราก็ต้องอยู่กับเหตุการณ์แบบนี้กันต่อไปนั่นเองจ้ะ โอเคนะคะ ทุกคนทุกท่านคะ คลิปนี้ถ้าหากว่าแพรวาผิดพูดนะคะ ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อค่ะ สวัสดี สบายดี